กราบสบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องแหวนสาวลาวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะอุ้ยเสียงอันนี้รบกวนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เสียงอันนี้คือเก่าอะไรปั๊มน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ทุกคนอาจสงสัยเนาะน้องน้องแหวนแต่งตัวไปใส่เนาะนี่เนาะ น้องแหวนก็สิมาบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงครึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าน้องแหวนแต่งตัวไปใส่เนาะน้องแหวน น้องแหวนหลังจากที่น้องแหวนได้เงินเมื่อวานเนาะมื้อนี้ก็วันที่สิบสามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องแหวนก็สิออกไปช้อปปิ้งข้างนอกหน่อยนึงเนาะช้อปปิ้งอีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าน้องแหวนสิไปช้อปปิ้งอีหยังเนาะเออ การน้องแหวน ไปแถวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะก่อนอื่นกันน้องแหวนก็สิมา บอกท่านผู้ชมเนาะว่า น้องแหวนรู้สึกอย่างไรเนาะได้เงินแล้วก็น้องแหวนก็สิมาบอกท่านผู้ชมอย่าว่าน้องแหวนอันอ้างนะนี่นะนั่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกะ เมื่อวานนี่ น้องแหวนอยากถามว่าพ่อแม่พี่น้องได้เงินบ่ ร่ำรวยบ่พ่อแม่พี่น้องเมื่อวานเนาะ ก็คงสิโชคดีทุกคนนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน่าจะได้เงินคือน้องแหวนแหละเนาะน้องแหวนก็บ่ได้หลายนะแต่น้องแหวนก็อยากสิมาบอก เอฟ ซี ทุกๆทุกทุกๆคนเนาะว่าน้องแหวนได้เท่าใดเนาะ กะน้องแหวนก็ ดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะได้เงินเนาะ กะเจ้านายเพิ่นใจดีเนาะกะน้องแหวนก็รอคอยมาเป็นปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็เป็นแบบรอคอยเนาะทุกๆคนก็อาจสิรอคอยคือน้องแหวนเนาะว่า ว่าปีปีนึงกว่าสิได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกว่าสิได้เงินบ่มีไผเนาะสิได้เงินฟรี ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะน้องแหวนก็สิมาบอกท่านผู้ชมแล้วเนาะมานับพร้อมๆกันเลยว่าน้องแหวนสิได้เท่าใดเนาะน้องแหวนก็สินับเลยเนาะ กะน้องแหวนได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะน้องแหวนก็สินับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเนาะว่าเท่าใดหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องแหวนได้เก้าพันเนาะเก้าหรือเปล่าวะ เก้าหรือสิบวะ โอ้ยได้สิบพันพ่อแม่พี่น้อง สิบพัน สิบพันนี่ก็คือหมื่นหนึ่งเนาะอ่าเท่าๆกับเงินของเท่าๆกับแบบ กับเงินเดือนน้องแหวนนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องแหวนดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ได้ ที่ได้เงินหลายจะมีเนาะกับน้องแหวนก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณเจ้านายใจดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่น้องแหวนได้เงินนี่กับน้องแหวนก็ดีใจเนาะส่วนหนึ่งน้องแหวนก็เก็บไว้ใช้แล้วก็ แล้วก็มื้อนี้กับน้องแหวนก็สิไปช้อปปิ้งเนาะ ใจประทับใจพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะทุกคนได้กะคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อได้คือน้องแหวนกันเนาะน้องแหวนดีใจอย่าว่าน้องแหวนมาองมาอวดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกะน้องแหวนกะแบบดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าน้องแหวนได้เงินตรุษจีนน้องแหวนเสียไปใส่น้องแหวนปะน้องแหวนรู้สึกแนวใดได้เงินตรุษจีนเนาะน้องแหวนก็รู้สึก รู้สึก ประทับใจพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะทุกๆคนก็อาจจะดีใจเนาะ แบบมันถึงเวลาเทศกาลตรุษจีนทุกคนก็อาจจะรอคอยคือน้องแหวนนี่แหละเนาะ ว่านี่นี่แหละน้องแหวนอยู่ประเทศไทยเนาะน้องแหวนแบบ ประทับใจทุกอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าน้องแหวนอยู่บ้านคงสิบ่มีทิปเนาะแล้วก็บ่มีเงินได้บ่มี บ่แบบ บ่มีไผสิให้เงินเฮาฟรีๆแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น้องแหวนได้มาทำงานประเทศไทยน้องแหวนถึงจะได้เงินฟรีแบบนี้เนาะก็น้องแหวนก็ดีใจเนาะน้องแหวนก็ขอบคุณคนไทยแล้วก็ขอบคุณเจ้านายพร้อมเนาะเจ้านายใจดีของน้องแหวนเนาะที่มอบเงินก้อนนี้ให้น้องแหวนเนาะ อ่าถึงคนอื่น คิดว่าเงินก้อนนี้บ่หลายเนาะแต่สำหรับน้องแหวนหลายเนาะพ่อแม่น้องเนาะน้องแหวนดีใจเนาะพ่อแม่น้องเนาะน้องแหวนประทับใจเนาะหลายที่สุดสำหรับชีวิตน้องแหวนแล้วเนาะ บ่มีแหวนสิได้เงินฟรี หลายส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับน้องแหวนว่าหลายแล้วนะนี่เนาะ ค่ะ ค่ะผู้ใดแบบคิดว่าน้องแหวนมาอ้างเงินแบบนั้นแบบนี้อ่า น้องแหวนก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อน้องแหวนบ่ได้มาอวดมาอ้างเด้อแต่น้องแหวนดีใจน้องแหวนอยากมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้เนาะว่าน้องแหวนได้เงินเท่าใดเนาะ ก็ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเมื่อวานก็บ่มีเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่สิบสามเนาะน้องแหวนก็มีโอกาสเนาะน้องแหวนก็อยากออกไปข้างนอกน้องแหวนก็บ่ได้ออกไปดนแล้วเนาะน้องแหวนท่าเงินนี่เนาะน้องแหวนก็อยากกินสิ่งที่น้องแหวนอยากกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โดนๆน้องแหวนได้ไปกินเทื่อเนาะจังใดก็น้องแหวนก็เว้ายาวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ค่ะไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเว้าหลายยายห้างเนาะไปกันเลยไปชมบรรยากาศนำกันเลย
นี่ละท่านผู้ชมน้องแหวนก็มาฮอดแล้วเนาะตลาดเอ็นทีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้กับน้องแหวนก็มีโอกาสว่างเนาะมาหาของกินนี่น้องบรรยากาศเนาะคนกับจิละลายนึงนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศน้ำเดียวนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คนมานั่งกินหมูกระทงหมูกระทะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเมื่อวานกับเขาก็ได้เงินตัวจีนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็แบบเป็นวันที่สิบสามเนาะน้องแหวนก็ออกมาหาของกินน้องแหวนก็ได้เงินหน่อยนึง คนหลาย แจ้งเลยจ้ะ ไป ไป จับจับให้กัน บ่ บ่จับ เอาสั้นๆ น้องแหวนก็ได้มากับน้องสาวเนาะนี่ใส่หมวก เนาะ บรรยากาศงามพ่อแม่พี่น้อง คนก็ละลายแน่ๆ มันตรงกับวันเสาร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลาย น้องแหวนก็จะพาเลาะตลาด เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องมันเป็นตลาดอินดี้เนาะ อยู่แถวบางยี่ขันพ่อแม่พี่น้อง น้องแหวนหาของกินเนาะออกมาหาของกินข้างนอก ได้ไปเบิ่งทางพุ่นไป มันมีอย่างอื่น จักน้องแหวนก็จักอยากกินอย่างออกมาเลาะเบิ่งเนาะของกินมันก็หลายพ่อแม่พี่น้องมันเป็นตลาดของกิน มีกุ้งอยู่บ่เนาะ เนาะไปเบิ่งกุ้ง น้องแหวนก็อยากกินกุ้ง บรรยากาศ คนก็หลายได้พ่อแม่พี่น้อง อ๋อ บรรยากาศคึกคักเนาะ เป็นวันหยุดนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนั้นเป็นกุ้ง โอ้ อ๋ออาหารทะเลพ่อแม่พี่น้อง น้องแหวนมักกินนะแม่ กุ้งนี้ขายยังไงอะคะ ขายยังไงอะ เป็นโลเหรอ ไปลองเบิ่งค่ะ โลละสองร้อยพ่อแม่พี่น้อง ก็แพงอยู่ เบิ่งหอยแครงกับน้องแหวนก็มักกินหอยแครง หอยแครง งามๆ เอาครึ่งโลค่ะ เอาลูกเล็ก น้องแหวนซื้อหอยแครงนะพ่อแม่พี่น้อง อยากกินไม่ได้กินโดนเลย รอโอกาส ร้อยหนึ่งใช่ไหม ครับ
นี่กับบรรยากาศข้างในนะพ่อแม่พี่น้องนะ
โอ้ปลาหมึกปลาหมึกกินบ่อ๋อพ่อแม่พี่น้องปลาหมึกเบิ่งอุ้ยอยากอีกแล้ว <laughs> อยากกินปลาหมึกหวาน อันนี้ก็ยังกินบ่เบิดเลย กินผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง
ฮัลโหลพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ อืม อันนี้ก็น้องแหวนก็ได้นั่งอยู่ตลาดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตลาดอินดี้แล้วเนาะ น้องแหวนมากินกับข้าว มากินหอยแครง มากินน้ำน้องแหวนนะพ่อแม่พี่น้องเลย หอยแครงก็หลายเลย กินผู้เดียว เล่งมาแล้วพ่อแม่พี่น้องอ้า เล่งโอ้พ่อแม่พี่น้องกินเบิดเลยกินสองคนกินบ่เบิดดอกกินผู้เดียวซะ อันนี้ก็ประมาณประมาณประมาณทุ่มหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อืม ครับ ข้าวอยู่เฮือนนี่ใส่ โอ้ยรำคาญ แซ่บพี่น้องหอยแครง โรงเรียนของการเล่น อืมบรรยากาศดีดี ลม
ลมพัดหน่อยนึงพ่อแม่พี่น้อง ค่ะกินแนวแซ่บนำกัน สรุปว่ากินคนเดียวพ่อแม่พี่น้องเอาละ ชามใหญ่มาละ กินทีหลัง ลาก การคือ กุ้งมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่กินคนเดียวมาเด้อพ่อแม่พี่น้องสมกับใจอยากอยากกิน วางไว้นี่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง วางทับ
ก็เลยบ่ได้อยากไปกินอยู่ร้านหมูกระทะนะ บ่ได้ค่อยไปนะพ่อแม่พี่น้อง เออฮ้อน เป่าก่อนเด้อ เป่าก่อน มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินกุ้ง
ฮัลโหล ทุกคนอันนี้ก็น้องแหวนอยู่เทนสะพานนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องแหวนก็สิกลับบ้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนน้องแหวนสิกลับบ้านก็เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ น้องแหวน เบิ่งเลยพ่อแม่พี่น้อง สวยงามหลายพ่อแม่พี่น้อง
ฮายเป็นแล้วไหนท่านผู้ชมน้องแหวนก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะกะน้องแหวนก็ กลับมาฮอดบ้านเดี๋ยวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณสองทุ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องแหวนก็ได้ไปกินอิ่มเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเนาะวิวบรรยากาศอยู่ตลาดอินดี้เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเนาะที่น้องแหวนอ้างไปแล้วแหละแล้วก็มีทาง กุ้งย่างเนาะ สิ่งที่น้องแหวนอยากกินเนาะนั่นแหละน้องแหวนมักมักของทะเลมักทุกอย่างเนาะทั้งกุ้งทั้งหอยทั้งปูทั้งปลาน้องแหวนมักเบิดทุกอย่างเนาะของทะเลเนาะ แบบเนี่ยกะ ยังกะมันกะมีเสียงน้องเสียงหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่อยู่ในตลาดกะน้องกะบ่ค่อยได้ยินเสียงน้องแหวนเนาะน้องแหวนก็ต้องขอโทษขออภัยในเด้อน้องแหวนเว้าค่อยเนาะในตลาดเนาะ กะ คนมันหลายเนาะคนเนาะอันนั้นก็จะเป็นตลาดที่ของกินหลายที่สุดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีแต่ของกินเนาะตลาดนั้นเสื้อผ้าก็มีดำลานสองลานประมาณนั้นแหละเนาะดำแถวสองแถวก็ถ้าแบบน้องแหวนรีวิวหรือว่าถ่าย บ่ถึกมกบ่ถึกใจพ่อแม่พี่น้องกะ น้องแหวนเฮ็ดผิดประการใดกะน้องแหวนก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อถ้าเสียงมันรบกวนเนาะเสียงอยู่ตลาดมันก็เสียงดังหน่อยๆนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะน้องแหวนก็ได้ถ่ายบรรยากาศส่ำนั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปแล้วเนาะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องแหวนก็เตรียมนอนเนาะมื้ออื่นเฮ็ดงานเนาะ ก็ ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็กราบสบาย